นี่ผมจะพามาเล่น Free Fire กันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอเชิญเพื่อนก่อนนะครับ ใครวะ แอร์คือสามดี ใครเนี้ย อันนี้นะครับ ผมเล่นตั้ง ที่จริงผมเล่นมาตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าผมอาจจะพาไปดูอีกรหัสหนึ่งผมนะครับ อีกรหัสหนึ่งมันจะเป็นแคนเตอร์สี่เก้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู ผมลืมไป นี่ครับอีกรหัสหนึ่ง อีกรหัสหนึ่ง อีกรหัสหนึ่งแต่ว่าในนั้นมันไม่ได้ รับใครมัน นี่ก็คือเพื่อนผมที่โรงเรียนเองครับนี่ครับ นี่ครับรหัสเก่าผมนี่ไง นี่เล่นมาตั้งนานแล้วดูขั้นดิ
กับข้าวน่ากินมากค่ะอร่อยนะคะพี่อร่อย
เนี่ย เล่นมาตั้งนาน แต่ว่าตั้งแต่ตอนอะไรวะมันเย็น ขั้นเบขั้น ไบ โอเกนกินนะครับนี่ มันจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่า
น่ากินมากเลยค่ะ อร่อยขึ้น
นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะ
อร่อย
งานเก่าผม ผมโหลดตั้งแต่ตอนนี้เลยนี่นี่นี่ หายไปไหนไม่รู้ผมโหลดกลับมาแล้ว
ค่ะที่อร่อย
รหัสตอนนี้แม่งหาย
อันนี้อะไรที่อร่อยที่อันนี้
มัน โอ้ยผมก็เลย
น้ำยา
ผม อันนี้มันเป็นรหัสใหม่ตั้งแต่เจ็ดปีแล้วแหละ พอผมสร้างรหัสใหม่ตั้งแต่ตอนตั้งแต่นั้นแล้วแหละ นี่ ดูนะ รหัสนี้ นี่ ใครอยากอยู่แคนนี้เข้ามาอยู่แคนนี้ได้เลยนะครับ แคนนี้เต็มเต็มเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา เดี๋ยวผมขอรับบุญญาพาร์ก่อนเลย
มา จ้า อร่อยแต่ตัวไม่เปิดนะจ๊ะ
นี่รับของสด มาไป ลุย ใครรับท่านี้แล้วก็ ลืมก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ นี่ใครมีท่าใครมีท่าเชือกโผคอมเมนต์มาด้วยนะครับ ฉายาเข้าเกม หาตะวันหาตะวัน
แซ่บๆค่ะน่ากินมากเลยแต่ยังไม่ใส่เลย
อันนี้ผมนึกว่าแต่มือที่แท้มันต้อง ทำแบบนี้ หนึ่งนี่ก็คือผมเล่นเกมมาหนึ่งปี เฮ้ย นี่ผมไอตัวละครเนี้ย ผมนึกถึง Free Fire แบบนี้ได้เลยเออผมนึกถึงเลย เนี่ยผมนึกถึงตัวละครนี้อ่ะนี่นี่เนี่ยเนี่ยใครร้อนเนี่ย ใครร้อนเนี่ย ผมโคตรชอบมันเลย Free Fire ใครร้อนเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ แล้วผมจะอัปเดตมาทำไมทุกคน แล้วผมจะไปอัปเดตมาทำไมวะผมชอบมัน ผมชอบมันมากเลย ตอนที่ไม่อัปเดตมันก็ ทำอะไรไม่ได้เลย ตอนนั้นที่ผมยังไม่ทันได้อัปเดตตัวนี้อ่ะ มันก็ มันก็แบบดูใครไม่ได้เลยก็จะบอกว่าอัปเดต เราต้องอัปเดตก่อนนะ ผมก็เลยอันนี้ กระสุนดวงจักร โอ้ยเพื่อนมาแย่งปืนเราทำไม เมื่อกี้ผมนึกว่าแต่ศัตรู เอาจริง เอ้ยนี่ไงปืนดี ตุ๊กตาน่ารัก เอามาเด้งเด้งดินดินดุนมาดิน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 ดุน อูดิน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 ดุนมาดินดิน บ้านฝนฝนตกครับ มอยไปดิ จะรออะไรล่ะเออใครเออไม่ใช่คนนี้หว่า มันเป็นอะไรนะ ตัวของยนต์ตัวเนี้ย ทำสักเว้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไง ดาว ตาย เฮ้ย เอาเว้ยผมโดนลุมทุกคนผมโดนลุม อือเพื่อนผมก็ดาวแล้วเพื่อนผม ไม่นะแดง แดงเถื่อนโอ้ อือดีนะที่ที่มีที่เออเออ โอ้ไม่นะ เหลือคนเดียวแล้วเออ โอ้เออเออเออสวยสวยสวย เฮ้ยมาทันเวลาพอดีเลย ทันเวลาพอดีทันเวลาพอดี เออ ทันเวลาพอดีทันเวลาพอดี แม่เบอร์สองบอกเลยไม่ตายง่ายหรอกว่ามีพวกเรา เออเออใจเย็นก่อนสิใจเย็นก่อนสิเพื่อน ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเพิ่งมาหาเรานะ เออเออเออใครก็ได้ช่วยฉันด้วยเอ้ยเร็วๆว้าย เออสวยสวยสวย ได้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 โอเคดีดีดี ไอ้เหี้ยมาระเบิดสิเออดีนะที่ระเบิดมันไม่มาโดน ดาวหนึ่ง เอออุ้ยคมชิบหาย ใครก็ได้ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อยเพื่อนชุบหน่อย เออขอบ มาดิ กูไม่มีวันตายหรอกเว้ย ไม่มีวันตายหรอกโอ้โห มาดิ มาดิ โอ้ยโดนแล้ว ดีนะที่มันล้มก่อนอ่ะ เดี๋ยวเก็บของกันเก็บของกัน หุยเล่หุยหุยเล่หุย ได้สองคิว อ้าวดีวอดไปกิน เออ เออ เอ้ยครับเอ้ยครับผมขอถามสิได้บ่ครับ บ้านเอ๋ยอยู่ที่ไหนนะครับ ซื้อกระสุนก่อน กระสุนโคตรเยอะบอกเลย แต่ว่าเราต้องเก็บเหรียญให้เพื่อนด้วยนี่นะเออลืมเอ๊ะใครใช่คนเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ไงเจอศพแล้ว เอ๊ะ คุณนึกว่าแต่คนนี้ เขาห้ามพูดคำหยาบเราแค่บอกว่าไอไอเฉยๆไอคน ไอคนบ้าอย่างเงี้ย คนบ้าก็คือแบบ คนบ้าก็คือคนที่เสพยา เสพยาปักกระเป้า บักพร้าวโอบักพร้ามะพร้าวอ่อน บักบ้านผมเนี่ยเรียกว่าบักพร้าวอ่อน หรือเรียกกับคนอีสานว่าบักพร้าวอ่อนนั่นเอง <laughs> เดี๋ยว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  ผมเจอคนแล้วนะครับ ลืมไป หยอไป หยอไป ยะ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  เออเอ้าเฮ้ยโปเปล่าเนี่ย รถไหม้เลย รถไหม้เลยอะ เฮ้ยเพื่อนชุบหน่อย เฮ้ยชุบเลย เอาคือโบสูบ เอาเฮ้ยเบอร์สองคือโบชุบ เบอร์สอง กูผิดหวังกับหมูกูมากเลย สงสัยมันคงเล่นไม่เป็นครับทุกคน มันเล่นไม่เป็นหรอก ใส่ที่โซ่ได้ปบใส่ที่โซ่ได้ปบ ค่อยคิดถึงให้เจ้าเด้อค่อยคิดถึงให้มินเจ้า เจ้าคือโซดาปบเจ้าคือโซดาปบ มันมัวแต่คิว ตุ๊กตาหนา ใครก็ได้ไปชูวงคนหนึ่งอ่ะเพื่อน เบอร์หนึ่งไปชูวงหน่อยเบอร์หนึ่ง เอาเฮ้ยเพื่อนตายอย่าสนใจคิวดิวะ สนใจเพื่อนตัวเองก่อน กูบอกแล้วสนใจเพื่อนตัวเองก่อน ไม่เป็นไรกูบวกอยู่สิบห้าโอ้ บายบายครับทุกคนเดี๋ยววันหน้ามาเจอกันใหม่